ว้ายแกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเงินอยู่ในอากาศไม่ ระวัง เมือง Train to Busan แห่กฐินบ้านยายมายที่101ค่ะทุกคนยายมายอยู่ไหนอะไม่ รถจะหนีบมือกู เอาอันนี้เลยได้ไหมคะไม่ได้ไม่ได้ งานการไม่ทำรำแต่ TikTok เฮ้ยแต่ girl group นี้เลิศนะเนี่ยเข้ากับรถว่า Blackpink Blackpink คุณแม่จีซูกับคุณแม่เจนนี่นี่ที่เขาบอก Blackpink มาเมืองไทยดีวันนี้นี่อันนี้ปะ
ที่เห็นว่ามีน้องๆรออยู่ตามทางอ่ะไม่ได้เยอะนะ
เออ
คือทุกคนมาตั้งขบวนใหม่
ใช่ใช่เห็นปะ
คือมันเป็นกลยุทธ์การตลาดของเขา
ก็รู้กันตลาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายหนูระวัง ระวังลูกนี่แม่น้องไม้นะคะแม่น้องไม้เป็นมิสแกรนด์101อยู่ตอนนี้นะคะนี่รถมาแม่ไม่โปรยมาให้หนูสักบาท2 บาทเหรอคะขอบคุณค่ะแม่จะเต้นจนกว่าจะได้20 บาทจะไม่ให้รถไปเฮ้ยไม้ ในเมื่อเอาดีทางการเอาเงินไม่ได้เต้นเลยแล้วกัน เป็นแฟนกันปะเนี่ยเดินควงแข่งกันเวอร์เป็นแฟนกันหรอ
ใครรับคะ
อุ๊ยอันนี้โปรยไหมคะโปรยไหมโปรยไหมอ๋อไม่โปรยเนาะไม่โปรยโปรยไหมอันนี้โปรยไหม จบ เมือง Walking Dead Train to Busan บุญรอดวิ่งแล้วบุญรอด บุญรอดไปแล้ว โคตรจะแบบ โคตรสิ่งนักบิดอ่ะ ไปเร็ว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  ว้ายแกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ ไอ้ไม้แย่งเด็กไอ้ไม้แย่งเด็กไอ้ไม้ แย่งเด็กแย่งเด็กไม่โอเคยายไม้แย่งเงินเด็กแม่
ยายมาลูกใครล่ะลูก
เก็บความภาคภูมิใจไปเล่าให้ญาติโกโหติกาของหล่อนฟัง
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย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 มา ว้ายว้าย แล้วคือเอาจริงป่ะกางเกงขาดคุ้มค่ากางเกงมา20รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วแม่รวยแล้วนี่ถูกระหว่างเต้นกับกระโดดแย่งแบงค์ร้อยแม่เลือกอะไร
กระโดดแย่ง
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อยอยู่แล้ว
ไอ้หนูยังเป็นเด็กให้พี่เหอะลูก
ตอนนี้สงสัยอย่างเดียวเลยเมื่อไหร่จะ3 รอบ อันนี้ยังไม่ถึงเซต1/4ของรอบแรกเลยนะไม่น่าเชื่อนะคะตอนนี้นะคะเราได้วนมาถึงจังหวัดมหาสารคามแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยเงินอยู่ในอากาศไม่ ระวัง อีไม่ อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอไม่รวยแล้วว่า ให้เลยเลือดนักสู้ฉันนึกว่าจะมีแต่อยุธยาที่เป็นเลือดนักรบ101ก็เลือดนักรบเหมือนกันนะคะ
แบงค์พันได้เลยโยนตรงนี้ได้เลย
<laughs> หมายจ้องแล้วแบงค์พัน
ได้แบงค์พันจบไม่เดินละเดี๋ยวให้คนอื่นเอาต่อ